สวัสดีค่ะ สวัสดีเด็กๆทุกคนนะคะ ในวันนี้ในรายวิชาการงานอาชีพนะคะ เราอยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่ห้ากันแล้วนะคะ เกี่ยวกับงานประดิษฐ์นั่นเองนะคะ งานประดิษฐ์ก็คือ งานที่ออกแบบเครื่องมือเครื่องใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ การประดิษฐ์ของใช้ส่วนตัวนั่นเองนะคะ การออกแบบสิ่งประดิษฐ์ของใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ เป็นการถ่ายทอดรูปแบบความคิดออกมาเป็นผลงานนะคะ สามารถมองเห็นรับรู้หรือสัมผัสได้นะคะ เช่นการออกแบบที่มีจุดเริ่มต้นในการสร้างสิ่งของเครื่องมือเครื่องใช้ในชีวิตประจำวัน ให้มีรูปร่างลักษณะสีสันและประโยชน์ใช้สอยตามความต้องการของมนุษย์นะคะ เช่นอันแรกเลยที่เราเห็นนะคะก็คือการออกแบบกล่องนะคะ อันนี้เขาก็จะเป็น สิ่งของเครื่องใช้นะคะ ลงไปในกระดาษแล้วก็ระบายสีนั่นเองนะคะ อันนี้เขาก็จะเป็นรูปแบบของการออกแบบกล่องนะคะ อ่ะ ในหนังสือของเราจะอยู่ในที่หน้า หกสิบแปด นะคะ หน้า หกสิบแปด นั่นเองนะคะ อันนี้นะคะ การร่างภาพมิตินะคะ ก็จะมี สอง มิติ สาม มิติว่ากันไปนะคะ เพื่อนำเสนอความคิดของการออกแบบสร้างสิ่งของเครื่องมือเครื่องใช้ลงในกระดาษ แล้วก็ระบายสีให้สวยงามนั่นเองนะคะ ในส่วนของวันนี้นะคะ เดี๋ยวคุณครูจะให้นะคะ เด็กๆลองออกแบบนะคะ สิ่งที่เด็กๆอยากประดิษฐ์นะคะ ลองออกแบบดูว่าเด็กๆจะทำอะไรนะคะ ลองเช่น กระปุกออมสิน ออกแบบกระปุกออมสิน ออกแบบของเล่นนะคะ ออกแบบการ์ด ออกแบบอะไรแบบนี้นะคะ แนวนี้นะคะ ให้เราลองออกแบบดูนะคะ แล้วก็ระบายสีให้สวยงามนะคะ ลงในสมุดของเรา หรือว่าเราอยากประดิษฐ์อะไรนะคะ ลองวาดลงไปนั่นเองนะคะ ในหนังสือในสมุดเนาะ อ่ะ ออกแบบสิ่งประดิษฐ์ที่ตนเองชอบแล้วก็บอกชื่อมานะคะ ให้เด็กๆลองออกแบบดูนะคะ วาดดู วาดรูปนั่นเองนะคะ สิ่งที่เราต้องการจะประดิษฐ์นะคะ แล้วก็บอกชื่อว่าเราจะประดิษฐ์อะไรนะคะ ในส่วนของงานวันนี้ก็ง่ายๆเลยนะคะ ก็คือการวาดภาพนั่นเองเนาะ สำหรับใครที่เสร็จแล้วนะคะ เขียนชื่อ แล้วก็ ถ่ายรูปส่งให้คุณครูในไลน์กลุ่มนะคะ ตกแต่งระบายสีให้สวยงามได้นะคะ เด็กๆคุณครูจะรอตรวจแล้วก็ให้คะแนนค่ะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูแวะมาเจอแวะมาทักทายเด็กๆเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคาบหน้าสัปดาห์ถัดไปนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ